ดังสตางค์ไม่เคยตีกัน แต่ถ้าตีดังสตางค์เยอะโยมเสกเมื่อคืนนี้ ญาติโยมมาเพื่อปะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กันอีกเช่นเคยกับช่องอีสานเที่ยวนัวนะครับผม วันนี้พี่พาพี่น้องมาทำบุญอยู่วัดนาคปกครับ เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวพาไปเดินชมครับพี่น้องว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่วัดนางชีครับ ที่เขาไปชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปครับได้พาไปทำบุญพาไปชม สิ่งต่างๆอยู่ในวัดนาคปกครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เขามาอยู่ในพื้นที่ของวัดแล้วครับ เรามารับดอกไม้กันก่อน ไปไหว้หลวงปู่หลวงปู่ชู อยู่ด้านบนมณฑป ดอกไม้ธูปเทียน ทำบุญตามกำลังศรัทธา ไปเกิดด้วยไหวกันบน คนร้ายครับพี่น้องแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ดีที่สุดครับมานี้ หลวงปู่ชูคงชูนาม
เสกเมื่อคืนนี้ ญาติโยมมาเพื่อปะพรมทุกวันเสาร์ น้ำมนต์เก้าที่ จะได้เกิดความเป็นมงคลไม่ต้องถอดรองเท้าใส่ได้เลย ประชาสัมพันธ์บุญนะโยมนะโยม อาจารย์เสือเด่นนะโยมนะ เชิญมาผูกข้อไม้พาลูกพาเด็กมาผูกได้เลยโยมแดดลม สำหรับน้ำดื่มนะโยมนะมีน้ำดื่มคอยบริการ
มามาพี่มา
อยู่ด้านข้าง องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณญาติโยมต่อคิวต่อแถวได้
หลังจากกราบขอพร
ผูกข้อไม้ข้อมือได้ฟรีโยม
หลวงปู่ชูวงชูนาม
พาลูกพาหลานมาท่านเคาะหัวให้ลูกตัวเล็กๆมาผูก
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดินชมกันต่อนะครับ เขาอยู่บ่
อ่าสาแม่เก่งมารับรางวัลกับพระอาจารย์เลยลูก
ถ้ำเบี้ยแก้นาคราช
ไม่มาผูกข้อไม้ข้อมือ
เดี๋ยวพาเดินชมภายในวัดครับ
เชิญนายโยมนะวันนี้โอกาสบุญ ได้มาผูกญาติโยม
อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะ
ทำไม ทีผูกข้อไม้ข้อมือ
ท้าวเวสสุวรรณครับ
วาสนาบารมีของหลวงปู่
มาขอโชคขอลาภกันได้นะครับ
ซึ่งก็มอง
ขอประสบความสำเร็จกันหลายครับ
ไว้ เอาไว้ใช้ญาติโยมค้าขาย กลายเป็นพ่อค้าแม่ขายดีโยม ออนไลน์ออฟไลน์
เครื่องชุดไหว ท้าวเวสสุวรรณ
น้ำมนต์หลวงปู่จะฝากพวงให้กับพ่อค้าแม่ขายในสมัยก่อน ท่านจะเสกอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าท่านเสกท่านเป่าให้ ทุกคนที่ผูกโยม คาถาวิทยาคมที่เรียนกับหลวงปู่สตางค์ไม่เคยมีการช่วย แต่ถ้าตีดังว่าสตางค์เยอะโยมเอ้ยเรามากนะคอยบริการให้โยมน้ำดื่มเย็นๆแก้ว จะได้เป็นสิริมงคล
ตรงนี้เป็นพญานาคมุด
น้ำมนต์ โยมพรุ่งนี้นี่เมื่อวานนี้เพิ่งปลุกเสกเสร็จ
มุจลินนาคราชครับ สร้างขึ้นมาใหม่
น้ำมนต์พระการ
ไปพาเขาไปกราบขอพรในพระอุโบสถครับ
น้ำมนต์พระเสาไม่เหมือนใครโยม ต้นขั้ววิชามาจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองนาขามเท่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเศรษฐีมอบหมาย
ไปขอพรพระนาคปก
ครูบาอาจารย์ ในศิษยานุศิษย์สายวิจิตรภาคกลางมนต์พระการให้เสก มนต์บทนี้เสกเอามาคาถาเพราะว่าเลขหกเป็นเลข
เพื่อที่ให้เกิดเมตตามหามงคลนะเจ้านาย
เลขหก เลขแปดเป็นเลขของ
และเจ้านายรักใครอธิษฐานด้วยหน้าที่การงานก็อธิษฐานที่ดีว่าขอให้หน้าที่
ที่ เรื่องของการค้าขาย เรื่องของ
การงานข้าพเจ้ายิ่งขึ้นไป
ญาติโยมมาดู
แต่ว่าให้งานเท่าเดิม นะบางคนเนี่ยงานก็ไม่เลื่อนตำแหน่งก็ไม่ขึ้น
ไหว้ขอพรกันได้นะครับ
นะครับฉะนั้นท่านจึงน้อมใจอธิษฐานที่ดีนะถึงกับ
สังกระจาย
นี้ ก็รับรู้รับทราบ ว่า มีความตั้งใจขออะไรนะ คนโยมที่มาถึงวัดนาคปรกนี้
ตรงนี้ครับเป็นจุดไฮไลท์เลย ขอพรกันประสบความสำเร็จหลายครับ
ก็มี ในโลกนี้มาร่วมบุญ
ก็ให้ญาติโยมเน้นไปด้านหน้าคือที่จารึกทองของโยม แต่ว่ากระดาษนี้คุยกับเจ้านายที่เจ้ารู้เรื่อง มีแต่คน รักที่มีความสามารถ
ทำบุญขอสารแต่เบื้องในพระอุโบสถ
ญาติโยมยอมมาขอพร ใครล่ะ ตีโยมตกแต่งในโยมท่านนี้ เดี๋ยวผิวเสีย แต่กำลังอยู่
จะลงกันเลยนะครับ
ไปครับเดินชมกันต่อ หลังจาก ขอพรในพระอุโบสถมาครับ ก็มาเดินรอบพระอุโบสถ ตาม เก้ารอบหรือ ตามวันเกิดครับ ประมาณนี้แหละ คนมาเยอะแยะเลยครับมาทำบุญ วัดนาคปกแนะนำมอไซค์ดีที่สุดครับในช่วงนี้ ถ้ารถใหญ่ ติดหาที่จอดรถยากครับ มันแคบ เดี๋ยวเราไป ชมกันหลอดพระอุโบสถกันต่อครับ
เอามาทิ้งไว้วัดสักสองอาทิตย์จะได้ดัดนิสัยหน่อย
ตอนนี้ก็ต่อคิว หลอดพระอุโบสถครับ
วิ่งอะไรจน จนถึงเวลาหลวงออก นะครับไปออกวิ่งนั้นเลย กลับมากราบหลวงปู่แล้วขอเลิกเลิกเป็นนักเลงอยู่กับหลวงปู่ แล้วท่านก็เป็นอยู่นี่ประมาณยี่สิบสามสิบปีครับเป็นเจ้าวาดท่านเสียสองสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด ข้างบนมณฑปนะพี่ซึ่งซึ่งถ้าพี่ขึ้นไปเนี่ยก็จะให้เราเอาหน้าผากไปแตะหน้าผาก
คนต่อแถวกันเขาหลอดพระอุโบสถครับเยอะแยะเลย ต่อคิวกันยาว เดี๋ยวพากันไปชม ด้านบนกันก่อน จุดนี้เป็นจุดหนึ่งครับที่เขามาไหว้ครับ อยู่หลังพระพุทธรูปพระประธาน ไหว้มังกร ขอโชคขอลาภกันครับ พามาทำบุญวัดนาคปกครับ จุดทำบุญก็เยอะแยะภายในวัด <coughs> หอวิปัสสนาฐาน เป็นทำบุญประจำวันเกิดนะครับ ส่วนนี้เป็นพระอุโบสถครับ สร้างเป็นคล้ายๆเกลือครับทองแอน ตอนนี้เขากำลังต่อคิวกันหลอดพระอุโบสถครับ ผมแน่ใจว่าจะได้เข้าบ่เพราะว่าคิวยาวแฮง แล้วก็จุดถวายสังฆทานก็อยู่ตรงนี้ครับ จุดถวายสังฆทาน อืม พาชมคิว คิวยาวๆพี่น้อง สีมากก็แนะนำวางแผนดีๆครับ ตัวนี้จุดถวายสังฆทาน อืม บ่น่าจะได้ลอดพระอุโบสถครับเพราะว่าคิวยังยาวแฮงก็เอาไว้โอกาสหน้าครับได้ไปถ่ายให้ชมด้านในครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญเบิ่งโฆษณาให้นำในเด้อพี่น้องบักนาวไปครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม